รับผลกระทบกันเยอะ แล้วก็ต้องยอมรับนะคะว่าธุรกิจร้านอาหารก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของเจ้าโควิด -19 นะคะ ร้านอาหารแต่ละรายต้องหาวิธีปรับตัวเองให้อยู่รอดให้ได้ วันนี้จะพาคุณผู้ชมค่ะ พาไปรู้จักกับร้านอาหารปิ้งย่างรายหนึ่งนะคะ มีชื่อว่าออกัสหมูย่างเกาหลีเขาปรับกลยุทธ์จากการเข้าไปนั่งทานในร้านนะคะ เอาแบบนี้เปลี่ยนใหม่ เป็นการให้ตักนะฮะตักแบ่งขายแบบชั่งกิโลค่ะ เอาใจคนที่อยากจะซื้อกลับบ้านไปไปทำเองที่บ้าน แล้วเขาก็ชูจุดเด่นค่ะ คือวัตถุดิบคุณภาพมีให้เลือกอย่างมากมาย เป็นยังไง ติดตามกันเลยค่ะ
พี่ชื่อสุพิศรานะคะชื่อเล่นชื่อพี่ดำค่ะเป็นเจ้าของร้านออกัสหมูย่างเกาหลีค่ะพี่ได้มีโอกาสไปเที่ยวต่างจังหวัดแล้วพี่ชอบเป็นคนที่เดินตลาดพี่ไปเจอร้านหมูกระทะที่เขาขายอยู่ในตลาดพี่ก็เลยเกิดไอเดียว่ามันน่าจะกลับมาขายที่กรุงเทพได้พี่ก็เลยเริ่มดำเนินธุรกิจเล็กๆขายหมูกระทะแบบชั่งกิโลทางร้านของพี่ก็จะมีหมูหมักสูตรเด็ดแล้วก็น้ำจิ้มสูตรเด็ดนะคะมีความสดสะอาดไว้คอยบริการลูกค้าแล้วก็มีบริการที่เป็นกันเองกับลูกค้าค่ะพี่เจอโควิดช่วงแรกๆพี่ก็ตกใจเหมือนกันนะเพราะว่าลูกค้าพี่ส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าที่นั่งทานที่ร้านแต่ว่าด้วยร้านของพี่มีบริการขายแบบชั่งกิโลพี่ก็เลยปรับเปลี่ยนมาเป็นลูกค้าก็จะสั่งกลับไปทานที่บ้านแล้วก็ยังได้ความอร่อยแล้วก็คุณภาพเหมือนเดิมค่ะ ถ้าคิดจะทำแล้วก็ต้องทำให้ได้จะไม่มีคำว่าทำไม่ได้ถ้ายังไม่ลงมือทำค่ะ
สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านค่ะ และนี่คือทั้งหมดค่ะของย่อโลกเศรษฐกิจที่มีมาฝากกันส่วนตอนนี้ดิฉันแอนทวี